สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KRAITOOKประชาชนนะคะ ดิฉันศุภนาท เอียบสกุลค่ะ
ครับผมสุรพัฒน์หรือทนายศักดิ์ประภาพรครับ
ค่ะ ท่านสามารถรับชมรายการ KRAITOOKประชาชนได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาค่ะ และวันนี้ถ้าท่านนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความ
ครับ
หรืออยากจะปรึกษาสอบถามเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ 02-934-9127-8 หรือจะ SMS นะคะมาที่ 4838555 ค่ะ และวันนี้นะคะเป็น
กระจกแตกคนปาหายไปแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
นะไม่รู้อยู่ตรงไหนอันนี้ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือฝากท่านพี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่ในใกล้เคียงหรือถนนนี้ช่วยกันดู
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยเราก็ถือว่าเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งเราช่วยทำบุญนะครับช่วยป้องกันคนที่จะเกิดอุบัติเหตุก็ถือว่าได้
คือเป็นเรื่องของเกี่ยวกับสามีภรรยา คือก่อนแต่งงานเนี่ย ของต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีเกี่ยวกับกฎหมายทำสัญญาก่อนแต่งของคนไทยนี่มีไหมคะ
ครับ คนไทยก็มีครับแต่นี่ไม่ใช่นิยมทำกัน สัญญาก่อนแต่งงานหรือสัญญาอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วแต่ความสมัครใจนะครับคู่สัญญาสมมติว่าอย่างคุณไฮกับท่านสินแสจะ
เทรนด์ของผู้หญิงในสมัยปัจจุบันก็คือการที่เป็นกิ๊กหรือเป็นภรรยาน้อยเนี่ยถ้าภรรยาหลวงจับได้เนี่ยเรามีโทษขนาดไหนคะ
ครับ โอ้โหอันนี้ถามแหมคำตอบนี่น่า ผมจริงๆเนี่ยผมเรียนท่านผู้ชมเลยผมนี่ไม่เข้าใจคำว่ากิ๊ก
ค่ะ
ไม่รู้ท่านสินแสเข้าใจไหมคำว่ากิ๊ก
กิ๊กคงจะเป็นความสัมพันธ์ในการเริ่มต้น
ผมถามเด็กวัยรุ่นหลายๆคนนะครับบอกว่ากิ๊กนี่หมายความว่าไงเขาก็บอกว่ากิ๊กเนี่ยเจอมาอยู่ด้วยกันเสร็จปุ๊บมาก็มาคบหาเสร็จแล้วก็แยก
ครับ อ่า
แต่นี่ถามได้เนี่ยไอ้อย่างนี้ถ้าบอกว่ากิ๊กเนี่ยมันก็ไม่มีความผูกพันแล้วเลิกไปแต่ถ้าผู้ชายคนนั้นเลี้ยงดูฉัน
ค่ะ
ยกย่องเหมือนภรรยาที่ไปออกไปสังคมอย่างเงี้ยพาไปบอกไอ้นี่คือภรรยาอีกคนนึงนะมีเวลาเมียหลวงอยู่ที่บ้านพาคนนี้ไปออกงานเดินควงจนสังคมก็เห็น
ค่ะ
แต่เหมือนการยอมรับเนี่ยว่าเป็นภรรยาอีกคนเป็นภรรยาน้อยอย่างเงี้ยเสร็จเนี่ยภรรยาหลวงรู้ได้เนี่ยก็สามารถฟ้องหย่าสามีได้
อืม
SMS หรืออีเมลของผู้หญิง คนหนึ่งได้ที่อยู่ในเครื่องของสามีเราเนี่ยเราสามารถเอาตัวนี้เป็นหลักฐานในการยื่นฟ้องคดีได้ไหมคะ
ครับ อ๋อไม่ได้หรอกครับอย่างน้อยโทรศัพท์ของใครก็ได้มาส่งมามีเยอะแยะ นะครับผมยังโดนส่งเลยว่า
อ๋อ
อะไรวันนั้นผมจำไม่ได้บอกคิดถึงบอกอะไรอย่างงี้
บอกรักคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่างที่เด็กๆเขาแกล้งให้ครอบครัวแตกแยกก็มีเยอะแยะครับ
อ้าว
นะ
เรามาแกล้งเรานี่
บางทีเนี่ยผมเนี่ยนึกถึงชินแสเงี้ย
ครับ
ผมก็แกล้งแหย่ชินแสหน่อยเอาโทรศัพท์ของคุณไฮก็ได้กดเข้าไปกดกดกดปุ๊บเป็นเบอร์ของคุณไฮแต่คุณไฮไม่ได้กดคนอื่นกด
อ๋อ
เห็นไหมแต่ว่าเป็นโทรศัพท์ของคุณไฮบางทีก็โทรศัพท์ของคนอื่นแต่คุณแสบอกสินแสก็หลงพอดีสินแสอยู่นั้นภรรยาสินแสแต่สินแสยังมีภรรยานะ
อืม ครับ
<laughs> ดูด้วยอ้าวไปทำอะไรมานี่ไปเช็คไล่โทรกลับมาเป็นเบอร์คุณไฮรับแต่คุณไฮบอกหนูไม่ได้กดเราก็บอกว่าเราไม่ได้กดได้ไงก็โทรศัพท์ของเราบางที
อ่า
ถูกค่ะ
เพื่อนเอาไปเล่น คึกขนองอย่างเงี้ย
สนุกสนาน
อืม
เห็นไหมครับ
อืม
อันนี้มันก็ต้องฟังหรือเห็นนะครับคนที่มีครอบครัวเนี่ยก็ต้องหนักแน่น
ครับ
เชื่อคนในครอบครัวของเรานะครับ
อืม
ถ้าจับได้ต้องจับให้คันได้จับให้ได้คันให้ตาย
โอ้
นะต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนอย่าเพิ่งไปทะเลาะกันก่อน
แต่
ครับ
นะ
ส่วนใหญ่ไม่จับละค่ะอารมณ์ขึ้นแล้ว
ไม่จับมาลุยก่อน นะครับอันนี้เป็นเรื่องหลักทางกฎหมายก็บอกว่า
อืม
ค่ะ
กฎหมายเนี่ยเวลาจะพิสูจน์เวลาจะฟ้องร้องเนี่ยมันต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนคุณจะไปกล่าวอ้างลอยๆเนี่ยไม่ได้นะก็อิงถึงเข้ากฎหมายมา
ใครแล้วเราไปที่ทำงานแล้วเราไปด่ากราดอย่างเงี้ยเขาจะฟ้องเราในฐานะหมิ่นประมาทได้ไหม
โมโห ใช่เดี๋ยวก็คุณไปด่าเขาว่าไงล่ะ
ก็แบบว่าที่ว่าเขาเรารู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะมีความสัมพันธ์กับสามีเรา
อืม อ่า
แล้วเราก็โมโหเรารู้จักผู้หญิงคนนั้นก็เลยไปที่ทำงานบุกเลยค่ะ
อืม อืม
ไปที่ทำงานไปต่อว่าถึงหน้าที่ทำงานเลยเขาจะสามารถฟ้องเราหมิ่นประมาทได้ไหม
ก็ไม่ต้องไปด่าถามว่าด่าเขาว่าไงว่าเธอนี่แย่มากเลยนะไม่มีปัญญาหาสามีเหรอมาแย่งสามีฉันอย่างนี้เหรอ
ใช่
ฮะ ใช่ไหม เขาพูดอย่างนี้เปล่าแต่ถ้าเกิดเราถ้าสมมุติว่าคนทำจริงกับทำไม่จริงเนี่ยสีหน้ากับอาการจะแตกต่างกันเลย
ค่ะ
นะผมก็คุณไปด่าเขาเนี่ย นะฮะแล้วคนอื่นได้ยินด้วยนะครับก็หมิ่นประมาท
อืม
นะครับถ้าขึ้นหน้าเสร็จก็ดูหมิ่นซึ่งหน้าเลย นะครับแต่ถ้าเราไปบอกผู้หญิงคนนี้ไอ้นี่เป็นกิ๊กกับสามี
ค่ะ